จตุรงค์โพสต์ภาพน้องพีมกจ๊กถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งเดือนหน้าถือเป็นอีกหนึ่งตลกเด็กชื่อดังที่เคยสร้างเสียงหัวเราะให้กับใครหลายๆคนสำหรับน้องพีมกจ๊กเด็กปั้นของตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์มกจ๊กที่แม้ในตอนนี้น้องพีจะโตเป็นหนุ่มทางจตุรงค์ก็ยังคงให้ความช่วยเหลืออยู่เหมือนเดิมไม่เคยคิดทอดทิ้งน้องพีเห็นได้จากภาพการพบปะกันบ่อยครั้งของทั้งสองลุงหลานล่าสุดจตุรงค์ได้โพสต์ภาพของน้องพีมาในชุดสูทสุดหล่อถ่ายภาพคู่กับสาวคนหนึ่งในชุดราตรีคล้ายภาพพรีเวดดิ้งพร้อมระบุแคปชั่นว่าภาพพรีเวดดิ้งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยงานแต่งก็คงจะเป็นเดือนหน้าวันไหนจะแจ้งให้ FC น้องพีทราบอีกทีทางเราผู้บริหารและพนักงานทั้งหมดของครัวลุงรงค์ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวไว้ณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณสถานที่ #JRGreen งานนี้แฟนคลับก็ต่างสงสัยว่าจริงหรือหลอกแม้กระทั่งหนูเล็กก่อนบ่ายเข้ามาถามว่าจริงหรือหลอกคะซึ่งทางด้านจตุรงค์ก็ตอบว่ามึงยังถามขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ